ให้ทุกความคิดจับต้องได้ด้วย Canon G Series Your Think Tank.
เดี๋ยวนอนก่อนนะพี่
เฮ้ย เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวทำไรอ่ะ พี่
อืม เอาขึ้นไป
มันเป็นทองที่แม่ผมให้ไว้ตอนเกิด ถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆผมก็ไม่อยากพึ่งพาเขาหรอก
เราทำดีที่สุดแล้วนะ
ผมเคยเมาและลั่นบอกไอ้กากไว้ว่ามีทองเก็บไว้อยู่ หลังจากนั้นพอช็อตที่ไรอะนะ มันยุให้เอาไปขายทุกที่เลย
แสดงว่าเป็นมานานแล้วใช่ไหมเนี่ยไอ้ที่ใส่มอลลั่นอะ
หมายถึงการที่ผมจูบพี่ตอนนั้นน่ะเหรอ จริงๆแล้วพี่จำได้มาตลอดใช่ไหม
อืม จำได้ทั้งหมดแหละ
แล้วจะโกหกกันทำไม
ก็วันนั้นน้องเมามากอะ พี่ไม่รู้จะพูดถึงมันอีกทำไม
แล้วยังมีอะไรที่พี่โกหกผมอยู่อีกหรือเปล่า
หมายถึงอะไรเหรอ
ก็การที่พี่ขอผมเป็นแฟน ทำฟันให้ผม ช่วยเหลือผมทุกอย่าง จริงๆแล้วพี่ทำไปเพราะอะไร เพราะผมเป็นคนไข้ อยากแกล้ง หรือพี่ชอบผมจริงๆ ว่าไงกั๊ก
ไอ้ซอง งานเสร็จไวกว่าที่คิดว่ะเดี๋ยวคืนนี้กูกลับไปนอนห้องกับมึงนะ
เออ แค่นี้นะ
ใช่ พี่ชอบน้อง ที่พี่ขอเราเป็นแฟนตอนนั้นน่ะ พี่ชอบเราจริงๆนะ
ทุกๆคำที่เธอพูดมาทุกๆครั้งที่สบสายตาเหมือนว่าฉันนั้นโดนรักษาใจของฉันเป็นของเธอแล้วไม่รู้ทำได้ไง แต่ฉันให้หมดใจ You are my Mr. Romantic คนที่รักษาใจฉันดีที่สุดเล
เอ้า
ย
ไปไหนมาวะ
อ๋อ กูไปเดินเล่นมา
เออมึง อาจารย์บอกว่า หนังเรื่องหน้าทำหนังรักด้วยเว้ย เข้าทางกูเลย
ทางตันนะดิ กูกับมึงไม่เคยมีแฟนซะหน่อย
ถึงกูไม่เคยมีแฟนอะ ไม่ได้แปลว่ากูไม่เคยมีความรักนะเว้ย กูว่า กูชอบ พี่ดาวอะ
ฮะ มึงบอกเขาดุไม่ใช่หรอ
มึงไม่เข้าใจหรอก เวลาโดนใครสักคนตกอะ เราจะมองเขาไม่เหมือนเดิมเว้ย
การที่พี่ขอผมเป็นแฟน ทำฟันให้ผม ช่วยเหลือผมทุกอย่าง จริงๆแล้วพี่ทำไปเพราะอะไร เพราะผมเป็นคนไข้ อยากแกล้ง หรือพี่ชอบผมจริงๆ
ที่วันนั้นพี่ขอน้องเป็นแฟน คือพี่ชอบน้องจริงๆนะ จนกระทั่ง น้องมาเทพี่อะ
อ้าว
โอ้โห ก็เลยมาย่ำยีหัวใจดวงน้อยของพี่ซะขนาดเนี้ย คิดว่าพี่จะชอบเราอยู่อีกเหรอ หลงตัวเองไปเปล่า
แล้วที่ผ่านมา พี่มาช่วยเหลือผมทำไมอะ
ก็น้องเป็นคนไข้ของพี่ เฮ้ย หรือว่าพี่ทำเกินหน้าที่ไปเหรอ เอ้ย ขอโทษนะ นี่รู้สึกผิดเลยเนี่ย ขอโทษนะ
<laughs> พี่นั่นแหละครับ คิดมากไปเอง ผมแค่มาเช็คเฉยๆ กลัวพี่จะคิดไปไกล เพราะว่าผมเองเนี่ย ไม่ได้คิดอะไรกับพี่เลย <laughs> ไปก่อนนะครับ โทรมามีอะไร
พี่แค่โทรมาบอกว่าความจริงแล้วอ่ะ พี่ไม่ได้ทำดีกับทุกคนเหมือนที่ทำดีกับน้องหรอกนะ
ยังไงนะ
เพราะถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ พี่ทำดีมากกว่าน้องอีก เพราะอะไรรู้ปะเพราะเขาไม่เคยทำให้พี่เสียใจเหมือนที่น้องทำไง
แค่นี้นะ
เทมาเทกลับไม่โกงนะครับน้องยิ้มหวาน
นึกว่าจะต้องปิดตำนานร้านซะละ แต่ถ้าเป็นเองมาเซ้งต่อลุงก็สบายใจ
เค้กนุ่มมาก หวานอ่อนๆที่สำคัญ กลิ่นส้มชัดมากครับ
ร้านใหญ่ขนาดนี้ผมทำคนเดียวไม่ไหวแล้วครับ ต้องหาคนมาช่วย
ที่กูให้พวกมึงไปคิดพล็อตหนังรักกันมาเป็นไงบ้าง
เอางี้ไหมเป็นเรื่องราวของหนุ่มน้อยใส่ซื่อกับ รุ่นพี่สาวห้าว แรกๆก็ กลัวพี่เขานะ แต่ หลังๆก็ยังกลัว แต่กลัวเขาไม่รักอะ
แต่คอนฟ lict มันบางไปหน่อยปะเราลอง add ตอนสุดท้ายให้พี่เขาเป็นทอม
เฮ้ยพี่เขาไม่ได้เป็นทอมนะ เอ๊ะ กูไม่เคยคิดในมุมนี้นะ งั้นเดี๋ยวกูไปหาข้อมูลก่อนแล้วกัน
เอ้า อะไรของมันวะ ไม่เคยเห็นว่าจะขยันขนาดนี้มาก่อน
อัน คือกูไปดูซีรีส์เรื่องหนึ่งมาเว้ย คือตัวเอกอะ สงสัยว่าหมอที่ดูแลเขาอยู่อะชอบเขาหรือเปล่า
ก็พล็อตคลาสสิกป่ะอยู่ดีๆมีคนมาทำดีด้วยก็ต้องหวั่นไหวเป็นธรรมดา
แต่สุดท้าย หมอบอกว่าไม่ได้คิดอะไร กูสงสัยว่าทำไมตัวเอกถึงรู้สึกหงุดหงิด ทั้งที่ตัวเอกไม่ได้คิดอะไรกับหมอเหมือนกัน
มึงเขาคิดค่ะ
เขาไม่ได้คิด
แล้วจะหงุดหงิดทำไม
กูไม่ได้หงุดหงิด สมมุติว่าหงุดหงิด ตัวเอกต้องทำไงต่อวะ
ก็ งั้นลองหาอะไรทำไหมช่วงนี้จะได้ไม่ต้องคิดเรื่องนี้ ไปทำขนมไปกินขนมอะไรก็ได้ปะ
วันนี้ไม่ใช่เวรพี่ไม่ใช่หรอ
จำได้ด้วยเหรอ
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่เจ ขอบคุณนะคะ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวมิวไปจัดของต่อนะคะ
อ๋อ มาประกบพนักงานตัวท็อปนี่เอง
นี่ น้องเขามีแฟนแล้ว แต่พี่แค่มาแทนเขาเฉยๆ นี่ถ้าไม่รู้จักกันเนี่ย พี่คิดว่าน้องหึงพี่เนี่ย
ไม่ได้หึงรีบคิดตังค์ได้แล้วต้องไปร้านต่อ
มีแต่ขนมหวานไม่กลัวฟันผุหรือไง
ไม่ต้องยุ่งเรื่องของผม
อ๋อ หรือว่าอยากหายช้าเพื่อจะรักษากับพี่ไปนานๆ
งานไม่เอาแล้ว ชาตินี้จะได้ไม่ต้องเจอกันอีก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลับก็หิวตื่นก็หาว
ชื่อช่องโคตรเชย
ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมมาทักทายกันด้วยนะครับ
ได้ดีข้อความทักทาย ไอเด็ก เชี่ย
วันนี้ซองจะมากินครัวซองให้ดูนะครับ
กล้าเทกูเหรอ
ยังไงก็ยังยกให้ครัวซองเป็นที่หนึ่งในใจนะครับ ร้านนี้เป็นร้านประจำของซองเลยซองกินตั้งแต่เข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆ
หัวใจแล้วกัน
ฟันที่อุดให้ครั้งที่แล้ว ไม่เจอกันนานเลยนะ
ก็แค่6 ปี 5 เดือนกับอีก12 วัน
ถึงมึงพูดผิดกูว่าไม่รู้หรอก
เรากลับมาทำต่อแล้วนะ ความฝันของเราสองคนน่ะ
นี่พี่กัปตันที่เคยทำช่องรีวิวขนมใช่ไหมครับผมยกให้ช่องพี่เป็นช่องอันดับหนึ่งในใจเลย
ไอ้นี่ก็อวยเจ้านายเกิน
พี่สองคนดูโคตรต่างกันเลยแล้วทำไมมาสนิทกันได้อะ
ไม่บอกหรือว่าไอ้ที่ไล่เนี่ยเพราะอยากอยู่กันแค่สองคน
แหมแหมแหม คิดไปไกลขนาดนี้ถ้าไม่รู้จักกันมาก่อนผมคงคิดว่าพี่หึงผมนะ
ไงล่ะมึงเอาแต่เล่นตัวโดนเพื่อนข้าไปกินเลย
ไม่เคยเจอใคร เป็นอย่างเธอ ก็เธอรู้ไหม ว่าฉันมีความสุขที่เจอเอ๊ะตอนไหนก็ไม่รู้ที่เธอทำให้ฉันกลายเป็นคนที่เคลิ้มไป หากว่าเธอไม่รู้คืออะไรก็จะบอกอีกครั้งให้เข้าใจเธอไม่เหมือนกับคนอื่นฉันไม่เคยตกหลุมรัก Don't walk away เธอนี่แหละที่ want to stay ถ้าเธอยอมก็พร้อมจะ lay down by your side ก็ทุกๆคำที่เธอพูดมาทุกๆครั้งที่สบสายตาเหมือนว่าฉันนั้นโดนรักษาใจของฉันเป็นของเธอแล้วไม่รู้ทำได้ไง แต่ฉันให้หมดใจ You are my Mr. Romantic คนที่รักษาใจฉันดีที่สุดเลยนะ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  นะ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  นะ นะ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  นะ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  ก็ไม่ได้จะแอกหรอกว่าฉันดียังไงพอได้เจอคนพิเศษก็จะดีกว่าใครมีแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะไม่ยอมให้ใครไปจะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ And nobody ที่จะทำให้ใจฉันยิ้มอีกครั้งเธอนั้นเป็นคนเดียวที่คอยเยียวยาเรายิ้มที่พังและเป็นคนที่ฉันนั้นหายใจอยากให้เธอปลอบโยนฉันเรื่อยไปฉันไม่ alone อีกฉันจะทำให้มันโรแมนติกเหมือนกับได้ดูหนังแบบคลาสสิกอยากจะกอดเอาไว้ไม่ให้ไป Don't walk away เธอนั่นแหละที่ want to stay แค่คนเดียวที่พร้อมจะ lay down by your side ก็ทุกๆคำที่เธอพูดมาทุกๆครั้งที่สบสายตาเหมือนว่าฉันนั้นโดนรักษาใจของฉัน